อย่ามีชีวิตอยู่อย่างทนทุกข์โดยการใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นเท่านั้น เพราะว่าเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตของเราเองค่ะ เพราะบางเรื่องเราเกรงใจคนอื่นมากเกินไปจนลืมเกรงใจตัวเองค่ะ เราตื่นขึ้นมาเรารู้เลยว่าเราต้องแคร์คนนั้น เราต้องเกรงใจคนนี้ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราควรทำกับคนนี้ให้ดีที่สุดจนเราลืมแคร์ตัวเองค่ะ ลืมเกรงใจตัวเอง ลืมไปเลยว่าความสุขหรือความรู้สึกลึกๆของเราอ่ะ อันไหนเป็นสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ อันไหนคือความรู้สึกที่ดีของเรา เราอ่ะมัวแต่สิ่งว่าอันเนี้ยไม่ควรทำกับตัวเอง แต่อันนี้ควรทำกับคนอื่น เห็นไหมคะว่าเรามัวแต่แคร์คนอื่นมากเกินไป บางครั้งมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ที่เราจะเข้าข้างตัวเอง ที่เราจะทำให้ตัวเองมีความสุข มันไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวค่ะ แต่มันกำลังจะบอกว่าเราควรเห็นแก่คนอื่นอย่างพอดี แล้วเผื่อแผ่ที่จะกลับมาให้ตัวเองบ้างก็เท่านั้น อย่ามัวแต่ให้คนอื่นมาฉกฉวยความสุขจากคุณไป เพียงเพราะว่าคุณต้องทำให้ดีในสายตาของคนอื่น ทำให้ดีพอสำหรับคนรอบตัว จนลืมเห็นความสุขเล็กๆของตัวเองในทุกๆวัน กลับมาที่ตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ ศรัทธาตัวเองให้เยอะๆแล้วทำให้ชีวิตของคุณในทุกๆวันเป็นวันที่มีความสุข เชื่อครูซ่า แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นด้วยรักครูซ่าค่ะ